จะให้ดูอะไรเพื่อนๆ อันนี้ผัก ผักที่ไม่รู้จักชื่อนะเนี่ย แต่ว่าจะเชิญหา เนี่ยค่ะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นผัก พอดีไปศรีธาตุนะ เอ้ยไม่ใช่ ไปอำเภอกระนวน พอดีไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ปั๊มน้ำมัน เขาก็เลยเอาไอเนี่ยใส่จานมาด้วยกับพวกโหระพา แล้วก็กะหล่ำปี แต่มีผักอันเนี้ยมาด้วย เนี่ยแบบหน้าตาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยชิมดูออกจะเปรี้ยวๆ มีกลิ่น หอมๆนิดๆ ถ้าคนไม่ชอบไอ้ กลิ่นผักอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเหม็น เหม็นเขียวอย่างนี้แหละ แต่เราเป็นคนที่ชอบกินผัก ชอบกินผักที่แบบว่ามีรสชาติแปลกๆอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยพันใส่กระดาษทิชชู่มา นะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้ มีขนนิดๆ แล้วก็ เนี่ยเพื่อนๆคนไหนรู้จักบอกด้วยนะคะ นี่คือผักอะไร เราจะเอามาเสียบไว้ในกระถางดูว่าเขาจะติดไหม มาลุ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราพันกระดาษทิชชู่มาแล้วก็ใส่ในกระเป๋ามา เนี่ยเขายังฟื้นขึ้นมาเลยวันแรกเหี่ยวมากเลยเนี่ย เหี่ยวจนจน เอาเข้าไปไว้ในในขวดน้ำแบบเนี้ย เพิ่งจะเอาออกมาวันนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเสียบกันเพื่อนๆ ไปเสียบใส่กระถางดูว่าเขาจะติดไหมเนาะ เสียบวันนี้เลย เสียบไว้กับไอ้เนี่ยอู้ผักกาด กวางตุ้งฮ่องเต้ไอ้ไม่ใช่กวางตุ้งต้นเกิดมาเยอะเลย เสียบไว้ถ้าเขา มีรากแล้วค่อยค่อยจะย้าย ขออาศัย ขออาศัย ก่อนนะ หนูยังไม่มีชื่อ ไม่รู้ผักอะไร เขาแถมมากับจานก๋วยเตี๋ยว ถาดผักก๋วยเตี๋ยว ชิมดู นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนรู้จักชื่อนะ บอกด้วยนะคะ นี่ก็ผักหน้าบ้านของเรา มะละกอ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ อันนี้ไม่มีอะไรมากแนะนำผักที่ไม่รู้จักชื่ออยู่ อันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ